สวัสดีครับมื้อนี้ Esan Madame Tik พาเข้าป่าโคกอีกแล้วครับ มื้อนี้พามา เบิ่งดอกของ สมอไทยครับพี่น้องครับ สมอไทยหรือว่าหมักสมอในภาษาอีสานครับกำลังออกดอกครับพี่น้องครับเป็น ราชาผลไม้ สมุนไพรไทยเฮาครับพี่น้องครับ กำลังออกดอกเต็มต้นเลยครับ เป็นสมุนไพรไทยที่ใส่กันมาแต่สมัยพุทธกาลครับ เป็นใบหยาบนะครับพี่น้องครับ ใบของเขาครับ ส่วนมากเฮาสิใส่ แต่ผลของเขาครับ แต่เปลือก ของเขาก็มีลำ ก็มี คุณค่าทางสมุนไพรคือกันครับ เปลือกต้นของเขาครับ มักสมอครับ ราซับ ผลไม้สมุนไพรไทยครับพี่น้องครับ เขาสิมัก ดิน หินที่มีหินครับ คือมักเกิดในป่าโคกครับ
อ๋อ ดอกสีเหลืองอ่อนนะครับเนาะ
ครับผมเต็มต้นเลยครับ ดอกของเขาครับ
โอ้ดอกดกขนาด น้องเอ้ยดอกดกคักมึงนะเต็มต้นครับ
สมอไทยครับ หรือหมักสมอครับ เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางครับ เป็นไม้พัดใบครับ ผลไม้ราชาแห่งยาสมุนไพรไทยครับ ปกติเฮาสิใส่แต่ผลของเขาเป็นสมุนไพรครับ ผลไม้ที่ มีรสเปรี้ยวฝาดหวานครับ แต่คุณค่าทางสมุนไพรนี่อันดับหนึ่งเลยครับพี่น้องครับ หมักสมอครับ ใบของเขา ใบ นุ่มครับ นุ่ม นุ่มหนาครับพี่น้องครับ มีขนเล็กหน่อยครับ ใบของเขาครับกำลังออกดอกเต็มต้นเลยครับ เป็นไม้ถิ่นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ หมักสมอครับ เป็นสมุนไพรที่ให้คุณค่าทางสมุนไพร อันดับหนึ่งเลยครับพี่น้องครับ อันดับต้นๆของสมุนไพรไทยเลยครับ เมื่อนี้พามาเบิ่งดอกของเขาครับ ดอกของเขานี่ก็มีสรรพคุณด้วยครับ ดอกของเขานี่เป็นยาแก้ โรคถ่ายบิดครับ แก้ท้องบิดนะครับ ดอกของเขาครับ เปลือกต้นของเขาครับ เป็นผิวคูคาครับ เปลือกต้นของเขาครับ เปลือกต้นของเขาก็มีสรรพคุณทางสมุนไพรครับ เปลือกและแก่นครับ สรรพคุณแก้ ท้องผูก แก้ท้องเสีย ครับ พี่น้องครับ ด้วยการ ต้ม ตากแห้งต้มน้ำดื่มหรือว่า แช่น้ำดื่มได้ครับพี่น้องครับ เป็นยาแก้ท้องเสีย แก้ถ่ายบิดครับ ช่วยขับเสมหะ เป็นยา สมุนไพร ช่วยสมานแผลในกระเพาะอาหารครับ เป็นสมุนไพรบำรุงหัวใจครับ แก่นของเขาก็ได้ครับพี่น้องครับ และการรักษาโรค ริดสีดวงทวารได้ครับพี่น้องครับ แก่นของเขาครับ บ่ว่าแต่ผลของเขาครับ ผลเขาแห่งมี สรรพคุณทางสมุนไพรหลายครับพี่น้องครับ กิ่งเล็กๆก็มี ดอกและผลครับกิ่งเล็กๆครับ เขาเป็นไม้พัดใบครับ บักสมอครับ ออกดอกสวยงามครับ สมอไทยหรือว่าหมักสมอครับ ผลผลไม้ รส ฝาดเปรี้ยวหวานครับ ที่มีคุณค่าทางสมุนไพรสูงครับ ครับ Esan Madame Tik กับพามารู้จักดอกบักสมอครับมื้อนี้ครับ ที่มีคุณค่าทางสมุนไพรพร้อมครับ เปลือก ลำต้นของเขาครับก็มีส่วน คุณค่าทางสมุนไพรครับ ดอกเต็มต้นเลยครับ ครับคลิปหน้าพอกันไหมครับมื้อนี้สวัสดีครับ